สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่าสิบกว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ในขณะนั้นเองบุคคลที่สวมใบหน้าที่เย็นชา และสวมชุดกีฬาสีดำเข้ามาในห้อง เขามองไปที่สิ่งที่กระจัดกระจายไปทั่วพื้น และขมวดคิ้วก่อนที่จะเตะสิ่งของของถังอูหลินไปด้านข้าง เขาพูดอย่างเย็นชากับถังอูหลินที่กำลังขวางทางของเขาว่า หลีกไปให้พ้นทาง สภาพจิตใจที่ไม่มั่นคงของถังอูหลินเต็มไปด้วยภาพใบหน้าที่ยิ้มแย้มของนางเอ๋อ ในขณะนี้เมื่อโจจางชือเหยียบดอกไม้ที่นางเอ๋อปักให้เขา เขาเห็นว่าโจจางชือเหยียบนางเอ๋อด้วยตัวเอง เมื่อเจ้าหนูที่เยือกเย็นและเย่อหยิ่งคนนั้นเตะเข้าของของเขาไป มันก็เหมือนกับไฟที่หลอมละลายถูกจุดขึ้น เจ้ากำลังรนหาที่ตายถังอูหลินคำราม ในขณะที่เขาพุ่งเข้าใส่ชายหนุ่มในชุดดำด้วยหมัดอีกครั้ง ชายหนุ่มที่จองหองเยือกเย็น ไม่แม้แต่จะละสายตาไปจากเขา ในขณะที่เขาก้าวไปด้านข้างครึ่งก้าวหลีกเลี่ยงการต่อยของถังอูหลิน ศอกของเขากวาดไปทั่วแผ่นหลังของถังอูหลิน ขณะที่เท้าซ้ายของเขายื่นออกไปด้านล่าง ทันใดนั้นถังอูหลินก็ล้มตัวลงด้วยกำลังของตัวเอง นอกเหนือจากเยาวชน เขาไม่ได้ลอยไปทางด้านหน้าต่าง แต่ลอยไปที่ประตู หยุนเซียวคือน้ำลายของเขา ในโรงเรียนชั้นต้น เขาเป็นที่รู้จักในนามนักวิชาการผู้บงการแต่ตอนนี้ เขารู้สึกราวกับว่าเขาไม่ฉลาดพอ นี่มันสถานการณ์แบบไหนกันนะ เจ้ามันเลว ถังโอลินคำรามอีกครั้ง คราวนี้เสียงของเขาแผ่ไปทั่วห้องโถง เฉกเช่นสายลม เขาพุ่งกลับเข้าไปในหอพัก และเข้าหาเยาวชนที่ยิงพยองอีกครั้ง ร่องรอยของความประหลาดใจแวบผ่านดวงตาของเยาวชนที่ยิงพยอง เขาไม่ได้จำกัดกำลังของเขาในตอนนั้น แต่ถังอูหลินก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเขาตีถังอูหลินจากด้านหลังด้วยศอก เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นหลังของถังอูหลิน ซึ่งส่งพลังที่ไม่ด้อยไปกว่าตัวเขาเอง เขากระโดดบิดตัวและปล่อยลูกหมุนการเคลื่อนไหวทั้งสามนี้เสร็จสมบูรณ์อย่างราบรื่นราวกับเมฆที่ลอยและน้ำไหลไม่เพียงแต่เขาเรื่องการโจมตีของถังอูหลินแต่เขายังเหยียบหลังถังอูหลินและเตะเขาออกไปทำให้เขากระแทกพื้นเมื่อเขาล้มลงพื้นไม้กระจัดกระจายและแตกเป็นเสี่ยงๆขณะที่เสื้อผ้าของถังอูหลินถูกตัดขาดทั้งหมดเยาวชนที่หยิ่งผยองล่อนลงบนผ้าห่มของถังอูหลินยิ่งกว่านั้นเขาได้ลงสู่บนงานปักดอกไม้ของนาเอ๋อโดยบังเอิญถังอูหลินร้องด้วยความเศร้าโศกและความขุ่นเคือง คนในเมืองนี้มันบ้าจริงๆแสงสีขาวบริสุทธิ์ถูกปล่อยออกมาจากวงแหวนวิญญาณอายุสิบปีของถังอูหลินซึ่งเกิดขึ้นจากเท้าของเขาทันใดนั้นเส้นใยที่เหมือนเถาวัลย์เรียวยาวของหญ้าเงินครามก็ปรากฏขึ้นทั้งหมดนั้นโจมตีเยาวชนที่หยิ่งผยอง ทักษะวิญญาณแรกของถังอูหลินคือทักษะวิญญาณสิบปีของหญ้าเงินครามการมัดแน่น หญ้าเงินครามปกคลุมทั่วทั้งห้องในชั่วพริบตาแม้ว่าเยาวชนผู้หญิงพยองจะว่องไวเป็นพิเศษแต่เขาก็ยังไม่สามารถหลบเถาวัลย์ทั้งหมดในพื้นที่แคบๆเช่นนี้ได้การตอบสนองของเขายังคงเร็วมากเขายกมือขวาขึ้นซึ่งเริ่มเปล่งแสงสีทองและยิบระยับในขณะที่วงแหวนวิญญาณสีเหลืองเกิดขึ้นจากเท้าของเขา แสงแวบวาววับพุ่งขึ้นไปในอากาศขณะที่มันสับไปทางย่านเงินคราม การเคลื่อนไหวนั้นแม่นยำเป็นพิเศษในขณะที่เขาตั้งใจที่จะตัดย่านเงินครามทุกเส้นด้วยกริชสีทองแม้ว่าย่านเงินครามจะโดนฟาดฟันแต่ก็ไม่ได้ถูกตัดขาดอย่างที่เขาคิดบ้าจริงเยาวชนผู้หญิงพยองคิดกับตัวเองถ้าเขาถอยกลับทันทีเขาอาจจะรีบออกจากหอพักแต่เขากลับพยายามตัดย่านเงินครามแต่ทำไม่ได้ตอนนี้ย่านเงินครามจำนวนมากปรากฏขึ้นและเคลื่อนตัวเพื่อกลืนกินเขา วงแหวนวิญญาณใต้เท้าของเขาเริ่มส่องแสงเจิดจ้าเมื่อกริชในมือเริ่มกระพริบนอกจากนี้ยังมีเสียงคำรามของมังกรเงียบๆที่ดังก้องออกมาในขณะที่เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสลัดย่านเงินครามที่ผูกมัดเขาไว้แต่ทว่าหมัดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาในขณะนั้นมีเสียงดังเกิดขึ้นเยาวชนที่หยิ่งผยองถูกกระแทกไปอย่างรวดเร็วหลังจากถูกหมัดระเบิดของถังโอเหลนเมื่อหมัดของเขาปะทะกับใบหน้าของเยาวชนคนนั้นถังโอเหลนได้ปลดปล่อยย่านเงินครามของเขาทำให้เยาวชนที่หยิ่งผยองลอยออกจากห้องเหมือนกระสุนปืนใหญ่ด้วยเสียงที่ดังเยาวชนที่หยิ่งผยองถูกฝังอยู่ในผนังห้องโถงใช่เขาถูกฝังต่อหน้าพลังระเบิดของถังโอหลินเขาไม่สามารถต้านทานได้ เยาวชนที่หยิ่งผยองเป็นวิญญาจารย์ประเภทความว่องไวดังนั้นเขาจึงเก่งในการโจมตีอย่างรวดเร็วจุดอ่อนของพวกเขาที่เป็นประเภทความว่องไวคือขาดความสามารถในการป้องกันหากพวกเขาถูกโจมตีโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยคนเช่นถังอูหลินที่มีความแข็งแกร่งโดยกำเนิดเหนือวิญญาจารย์ประเภทพลังพวกเขาจะถูกทำให้ล้มลงในทันทีผลก็คือเยาวชนที่หยิ่งผยองคนนั้นหมดสติไปในทันทีที่เขาถูกส่งตัวไป ถังอูหลินหอบหายใจท่ามกลางความระส่ำระสายในห้องของเขาหยุนเซียวซ่อนตัวอยู่ที่มุมเตียงของเขาแล้วในขณะที่เขาจ้องไปที่ถังอูหลินอย่างน่ากลัว ชั่วครู่หนึ่งเขาก็สูญเสียอย่างสมบูรณ์ในสิ่งที่เขาเพิ่งเห็น ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าแม้แต่ผู้ชายที่ยิงพยองคนนั้นก็ถูกกระแทกโดยเขาถังอูหลินก้มลงและหยิบผ้าห่มของเขาเบาๆเขาปัดฝุ่นออกแล้วจับไว้แน่นโชคดีที่ผ้าห่มไม่เสียหายแค่สกปรก เกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นเองเสียงที่หนักแน่นดังมาจากห้องโถงสิบนาทีต่อมาณที่อาคารการศึกษาชั้นกลางของโรงเรียนทะเลตะวันออก สรุปว่าการต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นจากผ้าห่มหลงเหิงชูมองดูเด็กชายสี่คนที่อยู่ข้างหน้าเขาอย่างเย็นชา การแสดงออกที่ขมวดคิ้วของเขาเป็นเหมือนหยดน้ำโจจางชือหยุนเซียวถังโอลินและเยาวชนที่ยิงพยองนั้นยืนเคียงข้างกันดวงตาของเยาวชนที่ยิงพยองมีประกายเยือกเย็นในพวกเขาซึ่งบางครั้งจะเหลือบมองถังโอลินเป็นครั้งคราว สีหน้าของโจจางชือซีดเผือกและเขาเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำตั้งแต่หัวจรดเท้าหากใครใส่ใจพวกเขาจะพบร่องรอยของความกลัวในดวงตาของเขาซึ่งไม่ยอมแม้แต่จะมองถังอูหลินหยุนเซียวเป็นคนที่อธิบายอย่างละเอียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากได้ยินเรื่องราวของหยุนเซียวแล้วหลงเหิงชูก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ถังอูหลินยืนอยู่ที่นั่นพร้อมกับผ้าห่มในมือแน่นเพียงแค่มองดูดอกไม้ปักด้วยหัวที่ก้มลงดวงตาที่โตและสวยงามของเขาเต็มไปด้วยความดื้อรั้น โจจางชือเดิมด้วยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าเจ้าน่าจะได้รับมอบหมายให้อยู่ในห้องสามแต่ทว่าระดับพลังวิญญาณของเจ้าต่ำเกินไปตอนนี้ดูเหมือนว่าความประพฤติทางศีลธรรมของเจ้าก็ต่ำพอๆกันการถูกทุบตีเป็นหน้าที่ของเจ้าเจ้าจะอยู่ในห้องเรียนห้าอย่างถาวรหลงเหิงชูกล่าวอย่างเย็นชา โจจางชูต้องการที่จะโต้แย้งเขาแต่เมื่อเขาเห็นท่าทางที่ขมวดคิ้วของหลงเหิงชูเขาไม่กล้าพูด เจ้าสองคนด้วยต่อสู้ทันทีที่เจ้าเข้าสู่สถาบันการศึกษา เจ้าทั้งคู่จะอยู่ในชั้นเรียนที่ห้า การถูกทุบตีก็มีประโยชน์กับเจ้าเท่านั้น หลงเหิงชูกล่าวสิ่งนี้กับหยุนเซียวและเยาวชนที่หยิ่งผยองในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าเยาวชนที่หยิ่งผยองจะไม่ใส่ใจกับคำพูดของหลงเหิงชูในขณะที่เขาจ้องมองไปที่ถังอูหลินตลอดเวลา แก้มของเขาค่อนข้างบวมหลังจากการถูกชกโดยถังอูหลินถ้าเขาไม่ถอยกลับเร็วขนาดนั้นเขากลัวว่าเขาจะไม่เหลือฟันอีกหลังจากถังอูหลินกระแทกเขาอย่างน่ากลัว หยุนเซียวปฏิเสธด้วยความตกใจ ผู้อำนวยการหลงข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต่อสู้เลยตั้งแต่ต้นข้าเป็นเพียงผู้ชม หลงเหิงชูตอบอย่างเย็นชาว่าเจ้าทั้งหมดอยู่ในห้องหอพักเดียวกันถ้าเจ้าเห็นพวกเขาต่อสู้กันและไม่ดำเนินการใดๆเพื่อหยุดมันเจ้าจะพูดได้อย่างไรว่านั่นเป็นเรื่องดีว่าเจ้าเป็นคนชอบธรรมอายุยังน้อยแต่เจ้าเล่ห์นักเจ้าจะเติบโตเป็นคนดีได้อย่างไร เจ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม สำหรับเจ้าสายตาของหลงเหิงชูเปลี่ยนไปที่ถังอูหลินเจ้าเก่งมากเจ้าชนะการต่อสู้หนึ่งต่อสองเรื่องนี้ไม่สามารถตำหนิเจ้าได้ในขณะที่เจ้าถูกยั่วยุดีที่เจ้าเป็นลูกผู้ชายที่กล้าหาญข้าจะไม่ลงโทษเจ้าแต่ทว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าเป็นเพียงย่านเงินครามดังนั้นเจ้าจึงติดอยู่ในห้องเรียนที่ห้าถังอูหลินเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจ เขาคิดว่าเขาจะได้รับการลงโทษที่หนักที่สุดท้ายที่สุดเขาเป็นคนที่ตีพวกเขาและไม่เบาเหมือนกันโจจางชูถูกปกคลุมไปด้วยรอยฟกช้ำสีม่วงในขณะที่ใบหน้าของเยาวชนที่หยิ่งผยองนั้นบวมเหมือนขนมปังนึ่งแต่เขายังไม่ถูกลงโทษ ขอบคุณสำหรับความยุติธรรมถังโอลินกล่าวอย่างเร่งรีบ หลงเหิงชูพูดอย่างเฉยเมยว่าแม้ว่าจะมีสาเหตุของการต่อสู้แต่ก็ยังมีความจำเป็นต้องชดเชยความเสียหาย ข้าจะออกค่าซ่อมหน้าต่างเตียงและผนังให้เจ้าก่อนทีหลังเจ้าจะได้ชดใช้ อะไรนะถังอูหลินตกตะลึงจ่ายเงินงั้นเหรอเขามีเหรียญสหพันธรัฐเพียง สามพัน เหรียญที่พ่อของเขามอบให้เขานี่คือเงินค่าขนมของเขาตลอดทั้งเทอม เนื่องจากการศึกษาเป็นภาคบังคับค่าอาหารและค่าครองชีพจึงครอบคลุมทั้งหมดดังนั้นมีหลายสิ่งที่เขาต้องจ่ายไม่มากนัก ไปได้เจ้าสามารถต่อสู้กันต่อไปได้หากต้องการแต่ครั้งต่อไป จะถูกเพิ่มลงในบันทึกของเจ้าผลการต่อสู้พร้อมกับบันทึกความสามารถของเจ้าในการเป็นช่างวิญญาณจะส่งผลต่อการที่เจ้าจะถูกรับเข้าเรียนในการศึกษาชั้นสูงในอนาคตหรือไม่ถ้ากล้าก็ไปสู้แต่ถ้าเจ้าต้องการที่จะต่อสู้จริงๆเจ้าก็ไม่ควรปล่อยให้สถาบันการศึกษารู้เรื่องนี้มิฉะนั้นจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง หลังจากออกจากห้องทำงานของอาจารย์เสียงที่เข้มงวดของหลงเหิงชูยังคงดังก้องอยู่ในหูของพวกเขาแต่ทว่าตอนนี้ถังอู่ถงอารมณ์ดีขึ้นมากแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าต้องจ่ายค่าซ่อมแซมเท่าไหร่สถาบันก็จัดการเรื่องนี้อย่างยุติธรรมพวกเขาไม่มีอคติต่อคนอื่นๆเพียงเพราะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาไม่ดี ภายนอกอาคารเรียนหลงเหิงชูเหลือบมองไปที่เลขานุการด้านข้างด้วยดวงตาที่เล็กขอประวัติถังอูหลินให้ข้าดูผู้อำนวยการหลงวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเด็กคนนั้นเป็นแค่ย่านเงินครามไม่ใช่หรือ เลขาสาวถามด้วยความแปลกใจการแสดงออกที่เคร่งขรึมบนใบหน้าของหลงเหิงชูก่อนหน้านี้ได้หายไป แทนที่ด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ย่านเงินครามงั้นเหรอข้ากลัวว่ามันจะไม่ธรรมดาอย่างนั้นเขาสามารถเอาชนะคนสองคนเพียงลำพังในวันแรกของเขาและเด็กคนหนึ่งในนั้นมาจากตระกูลเชีย เด็กคนนั้นที่มีเพียงย่านเงินครามทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นเขายังสามารถฝึกฝนวิญญาณยุทธการต่อสู้ขยะอย่างย่านเงินครามให้อยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดเมื่ออายุอย่างน้อยเพียงเก้าขวบเพียงเท่านี้ก็ทำให้เขากลายเป็นอัจฉริยะได้แล้วตรงกันข้ามกับสิ่งที่เจ้าคิดเราต้องใส่ใจเขาอย่างใกล้ชิดพวกเขากลับมาที่ห้องหอพักแต่ก็ยังคงรกอยู่ไม่มีใครทำความสะอาดให้พวกเขาทั้งอูหลินวางผ้าห่มไว้บนโต๊ะอย่างเงียบๆจากนั้นหยิบของทั้งหมดขึ้นมาโจจางชือยืนออกไปด้านข้างกำหมัดแน่นหลายครั้ง เยาวชนที่หยิ่งผยองเหลือบมองไปที่หยุนเซียวซึ่งอยู่ที่ด้านล่างของเตียงชั้นสองจากนั้นจึงชี้ขึ้นแล้วพูดขึ้นว่าเจ้าขึ้นไปข้างบน หยุนเซียวตกตะลึงครู่หนึ่งแต่ทว่าเมื่อเผชิญกับการแสดงออกที่ชั่วร้ายของเยาวชนที่หยิ่งผยองเขาเลือกที่จะยิ้มและทำความสะอาดสิ่งของอย่างรวดเร็วก่อนที่จะปีนขึ้นไปบนชั้นบนสุดเขาเป็นคนฉลาดและมีไหวพริบทำไมเขาถึงจะไปกระตุ้นภูเขาไฟ ที่สามารถปะทุได้ทุกเมื่อ มือของเยาวชนที่หยิ่งผยองเปล่งประกายด้วยแสงจ้าคู่หนึ่งทำให้ผ้าปูที่นอนสะอาดปรากฏขึ้นในมือของเขาอย่างลึกลับหลังจากนั้นก็ปูผ้าปูเตียงส่วนเตียงสองชั้นอีกด้านของห้องชั้นบนถูกทำลายในขณะที่ชั้นล่างเป็นของโจจางชือ ถังอูรินจัดระเบียบสิ่งของของเขาและวางไว้บนชั้นล่างจากนั้นจัดของแล้วเขาก็หันกลับมามองโจจางชือด้วยสายตาที่เย็นชาโจจางชือคำรามพูดขึ้นว่า เจ้าจะนอนตรงนี้เหรอถังอูรินตอบอย่างเย็นชาว่าไปซะ เจ้าโจจางชืออยากจะลุกขึ้นด้วยความโกรธ อย่าหุนหันพลันแล่นลืมไปแล้วหรือที่ผู้อำนวยการหลงพูดเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าไม่ต้องการเป็นช่างวิญญาณในอนาคตหยุนเชากล่าวขณะที่เขากระโดดลงจากชั้นบนสุด เห็นได้ชัดว่าการหายใจของโจจางชือมีขาดขาดหายหายเมื่อถังอูหลินหยิบเตียงชั้นบนที่พังฉีกออกเป็นชิ้นๆแล้วโยนมันออกไปนอกหน้าต่าง เตียงบนทั้งหมดถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ มันควรจะใช้อันนี้ เจ้าหน้าที่สถาบันการศึกษาวัยกลางคนกล่าวก่อนจะเข้ามาในห้องพร้อมกับเตียงไม้ เขามองดูบรรยากาศที่แปลกประหลาดระหว่างเด็กชายทั้งสี่และหัวเราะกับตัวเอง ใช่แล้ว สู้ๆ เปิดเทอมวันแรก อนาคตสดใสแน่นอน ถ้ายังอยากสู้ต่อก็มาทุบเตียงนี้ให้สุดกำลังสิ มีค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น เหรียญสหพันธ์ดังนั้น ไปข้างหน้าและต่อสู้โบนัสของข้าจะมากกว่านี้อีก เมื่อเขากล่าวเช่นนี้ เขาก็ยกแผ่นเตียงขึ้นแล้ว วางไว้บนชั้นบนสุด กระดานข้างเตียงเข้าไปได้อย่างลงตัว หนึ่งพัน เหรียญสหพันธ์ ถังอูรินเบิกตากว้างด้วยความตกใจ มันเป็นแค่กระดานข้างเตียง ท่านเจ้าหน้าที่ เราต้องซื้ออันนั้นจริงๆงั้นเหรอ เราจะไปซื้อข้างนอกได้ไหม ถังอูรินรีบถาม เจ้าหน้าที่พ่นลมหายใจและพูดว่า เจ้าคิดว่าสถาบันการศึกษาเป็นบ้านของเจ้าหรือไม่ การทำลายทรัพย์สินเป็นสิ่งร้ายแรงที่นี่ ข้าคิดว่าเจ้าคือถังอูรินใช่ไหม ค่าซ่อมหน้าต่างกระดานข้างเตียง และผนังรวมเป็น สามหมื่นสี่พัน เหรียญสหพันธ์ รีบไปจ่ายค่าซ่อมที่สำนักงานธุรการ เหรียญสหพันธรัฐ สามหมื่นสี่พัน เหรียญ ถังอูรินตกตะลึงเมื่อได้ยินตัวเลขนี้ เงินทั้งหมดที่เขาได้รับในช่วงสามปีของการตีขึ้นรูปนั้น มีมูลค่ารวมเพียง สามหมื่น เหรียญสหพันธ์เท่านั้น สิ่งนี้มันราคาแพงเกินไป เมื่อโจจางชือ ผู้ซึ่งจ้องมองไปที่ถังอูรินได้ยินเรื่องนี้ เขาก็ปีนขึ้นไปบนชั้นบนสุดทันที โดยไม่พูดอะไรอีก ถังอูรินนั่งบนเตียงและไตร่ตรองว่าจะทำอย่างไร เหรียญสหพันธรัฐ สามหมื่นสี่พัน เหรียญ มันเป็นเหรียญสหพันธรัฐ สามหมื่นสี่พัน เหรียญ ข้าชื่อเฉียเซี่ย เยาวชนที่หยิ่งผยองเดินไปหาถังอูริน และแนะนำตัวเองอย่างกล้าหาญ ยินดี ถังอูรินตอบโดยไม่รู้ตัว เจ้า เจ้าพูดแค่ยินดีงั้นเหรอ การแสดงออกที่เข้มงวดบนใบหน้าของเฉียเชี่ย เคร่งขรึมในขณะนั้น เขาตอบข้าว่ายินดีงั้นเหรอ เฉียเชี่ยพูดขณะที่เขากัดฟัน ข้าบอกชื่อข้าแล้ว ข้าชื่อเฉียเชี่ย ถังอูรินตื่นจากภวังค์และเงยหน้าขึ้นมองเฉียเชี่ย อันที่จริงเขาสังเกตเห็นก่อนหน้านี้ว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่เขาพบที่สถานีรถไฟวิญญาณ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ถังอูรินถามอย่างเย็นชา ดวงตาของเฉียเชี่ยกระพริบด้วยแสงที่เย็นชา ขณะที่เขาพูด มาสู้กับข้านอกโรงเรียน ในขณะนั้นหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความอัปยศอดสู เขาแค่ไม่เข้าใจว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขา เขาสามารถแพ้เด็กคนนี้ด้วยวิญญาณยุทธการต่อสู้ขยะอย่างยากเย็นคราม เด็กคนนี้มีหมัดที่ทรงพลังจนตอนนี้เฉียเชี่ยยังมีปัญหาในการพูดอยู่บ้าง ตั้งแต่เด็กจนบัดนี้ เขาไม่เคยถูกทำร้ายมาก่อน เขาไม่สามารถยอมรับคำพูดของหลงเถิงชู หรือรอยเปื้อนนี้ในบันทึกของเขา เขาแค่รู้สึกรำคาญ ไปให้พ้น ถังอูรินพูดซ้ำคำที่เขาเคยพูดกับโจจางชือกับเฉียเชี่ยก่อนหน้านี้ด้วยความโกรธ เจ้ากำลังพูดอะไร รัศมีที่ทรงพลังและเยือกเย็นระเบิดออกมาจากร่างกายของเฉียวเชี่ย ถังอูรินมองเขาด้วยดวงตาที่เร่าร้อน เจ้ายังกลั่นแกล้งคนอื่นไม่พองั้นเหรอ เหรียญสหพันธรัฐ สามหมื่นสี่พัน เหรียญ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหรียญสหพันธรัฐ สามหมื่นสี่พัน เหรียญมีค่าเท่าไหร่ ในเมื่อเจ้ารนหาที่ตาย ข้าก็จะตีเจ้าให้ตายในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ข้าจะไม่สามารถเข้าเรียนที่สถาบันการศึกษานี้ได้อีกต่อไป เจ้ายังกังวลเรื่องนั้นอยู่งั้นเหรอ เฉียวเชี่ยมองเขาด้วยสายตาว่างเปล่า เขาไม่เคยต้องกังวลเรื่องเงินดังนั้น สามหมื่นสี่พัน เหรียญจึงไม่มีความหมายอะไรสำหรับเขา ทางโอรินตอบว่าบางที สามหมื่นสี่พัน เหรียญอาจไม่มากสำหรับคนในเมืองอย่างเจ้า แต่คนอย่างข้าเป็นกังวล ข้าไม่สามารถหาเงินได้มากขนาดนั้น แม้จะทำงานได้หลายปี อย่ากวนประสาทข้าอีก ไม่อย่างนั้นเจ้าจะเสี่ยงตายได้ ขณะที่เฉียเชี่ยมองไปที่ดวงตาสีแดงของถังอูหลิน เขาไม่แน่ใจว่าทำไม แต่ท่าทางที่สง่างามของเขาลดลงเล็กน้อย ข้าจะเป็นคนใช้เงินให้เจ้าทั้งหมด มาสู้กับข้า เฉียเชี่ยอุทานอย่างเย็นชา ถังอูหลินถามด้วยความงุนงง เจ้าจะจ่ายให้งั้นเหรอ เฉียเชี่ยมองเห็นรอยแดงจางหายไปจากดวงตาของถังอูหลิน และรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เขาไม่แน่ใจว่าตอนนี้ควรจะพูดอะไรกับเด็กคนนี้ ใช่ ข้าจะจ่ายให้ เฉียเชี่ยกล่าวพร้อมกับกัดฟัน ยอดเยี่ยม ถังอูหลิน กลัวว่าเขาจะกลับคำดังนั้นเขาจึงยอมรับทันที มันเป็นเหรียญสหพันธรัฐ สามหมื่นสี่พัน เหรียญ เราจะต่อสู้กันเมื่อไหร่ แค่การต่อสู้ครั้งเดียว และเขาจะได้รับเหรียญสหพันธรัฐ สามหมื่นสี่พัน เหรียญ เขาจะปล่อยให้ตัวเองถูกทุบตีด้วยเงินจำนวนมหาศาลนั้น ต่อรูปลักษณ์ที่กระตือรือร้นของถังอูหลิน เฉียเชี่ยรู้สึกไม่สบายใจอย่างช่วยไม่ได้ พรุ่งนี้เขาพูดก่อนจะหันหลังเดินจากไป เขาอยากจะไปรักษาหน้าบวมของเขาก่อนไม่อย่างนั้น เขาจะต้องอดทนกับรูปลักษณ์แบบนี้ต่อไป หลังจากออกจากห้องผ้าเช็ดตัวก็ปรากฏขึ้นมาและปิดใบหน้าของเขา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ